สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมน็อตพัสริตนะครับ และเจ๊เบล
อองโตเนตแคลร์เสริมบรรกุลค่ะ
กับรายการของคนโสดที่แซ่บที่สุดใน 3 โลกแล้วนะครับ กับเนื้อคู่ on TV ครับ รายการสำหรับคนโสดที่ต้องการมีคู่นะครับ หรือคนคู่ที่ต้องการมีกิ๊กนะฮะ
ตอนนี้มันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หรืออะไรก็แล้วแต่ อ่า
บางคนอาจจะคิดว่าฉันจะไม่ทำงานอะไรละ แกอยากพูดอะไรพูดเลยจ้า
อย่าพึ่งดิเจ๊โอ้โหเราก็ไม่ได้เจอท่านผู้ชมมาตั้งนานเราก็ต้องแบบมีกะ
เปล่าไงตอนนี้รู้สึกว่า energy ใกล้หมดอะ
จะทำไมล่ะฮะ
ไม่แกก็พูดไปสิ
โอ้ก็ใจเย็นๆเจ๊
เดี๋ยวฉันรอประเด็นจั่ว
จั่วประเด็น
มันไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องผู้ชายเข้ามาในหัวตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยจั่วทีเดียว
โอ้โหแหมผมก็ผู้หญิงเยอะมากเลยนะเจ๊นะ
แกจั่วกันแกจั่วเนื้อคู่อะไรต่อ
เนื้อคู่อะไรอ๋อขายของก่อนได้ไหมนะฮะแหมนะฮะก็เป็นรายการสำหรับคนโสดที่ต้องการมีคู่นะครับสำหรับเนื้อคู่ on TV ของเรานะครับแล้วก็สำหรับคนที่เปลี่ยวโสดเหงาเศร้านะฮะ
เปลี่ยว
ผมเนี่ยนะฮะก็สามารถนะครับนอกจากรายการนี้แล้วนะครับที่เราสามารถแสดงความคิดเห็นตามหัวข้อแล้วนะฮะเราก็ไปเจอกันได้นะครับในเว็บไซต์เนื้อคู่ .com นะครับ nerkoo.com นะครับหรือในแฟนเพจ facebook.com/เนื้อคู่ th นะครับ
เจีย ยา
นะ
เห็นปะดูวันนี้ฉันแบบขี้เกียจใช่ปะ
เลย นะ
แล้วก็
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเจ๊
เอางี้บอกจั่วประเด็นไปก่อนเลยปะ
ได้
จั่วประเด็น SMS ไปก่อนเพราะฉันรู้ว่าเดี๋ยวฉันออกอ่าวอะแก
ออกอ่าวยังไงครับ
งั้นจั่วประเด็นไปก่อนว่าสำหรับคนที่เวลาคนโสดหรือมีผัวแล้วก็เรื่องของมึงอะ
<laughs> แม่เปิดมาแรงเนาะ
ไม่ถ้าเวลาจะจีบกันเรามักจะได้ยินคำพูดอะไรมากที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะมีประเด็นมาเปิดตอนสงกรานต์ฉันไปเจอคำพูดที่แบบถี่ที่สุดมา
เอาคือเจ๊สงกรานต์นี่คือเจ๊ไปเจอมาเยอะมากว่างั้นเถอะ
ใช่ เจอมาเยอะเจอมาเยอะก็ส่ง SMS กันมาได้ที่ 4247276 นะจ๊ะหรือว่าถ้าอยากจะ phone in ไป phone in นู่นชั่วโมงที่2ชั่วโมงที่2เลยไม่ต้องมาเบรกนี้นะ
โอเคใช่
ก็ phone in กันมาที่เบอร์ 029605022 นะจ๊ะหรือว่า 9605088 ในถ้าเกิดว่า phone in มาด่าก็ด่าให้ทันกูละกันนะจ๊ะ
มั่นวันนี้ปั้นมั่นนะครับมั่นหน้า
วันนี้ม่านหน้าเดี๋ยวก่อนหน้าฉันยิ่งบวมๆอยู่แก
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเทปที่แล้วมีคนว่าเราว่าเป็นหน้าอะไรนะ <laughs> นะครับ
ไม่หน้ามันลอยไงก็แบบเจนนิเฟอร์คิม
นะ เจนนิเฟอร์คิมมีคนแซวมานะครับว่าเจน่าเหมือนเจนนิเฟอร์คิมนะฮะแล้ว
อีดอกแกก็เบาๆที่ไหนอะเขาก็บอกว่าแกเป็นยันวออยู่นะ
<laughs> หุ่นผมให้มากเลยนะหย่อนวอยุนเนี่ยนะครับต้องเป็นตัวอ้วนๆสิฮะแหมนะครับ
ก็ดีก็ดีก็ดีสงกรานต์ไปไหนมาแกไปไหนมา
ไปไหนมาผมไม่ได้ไปไหนเลยเจ๊สงกรานต์ผมต้องไปทำบุญนิดนึง
ทำบุญละ
ทำบุญทำเข้าวัดเข้าวา
ที่ไหนวัดอะไร
เข้าวัดเป็นวัดแบบเป็นวัดแถวๆต่างจังหวัดนะผมไปแม่กลองมาครับเป็นไปวัดแบบวัดจุฬามณีครับนะฮะ
เฮ้ยดูไม่น่าสนใจเลยเป็นคนดีไปไม่อยากฟัง
โอ้ยแหมผมก็ต้องคนดีนิดนึงก็ผมเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะครับ
แอปสร้างภาพดัดจริตวะ
อะไร <laughs> อ่ะแล้วเจ๊ไปไหนมาแล้วเจ๊ไปไหนมา
ขายของที่สีลมอะไรอะ
อ่า
รายการเนี้ยคุณมาแล้วก่อนรายการกูมาเลย
เออ ก็สวัสดีนะไม่ได้เจอกันมาตั้ง2 สัปดาห์นะโหก็รู้สึกคิดถึงมาก
เขาดูรายการเราแม่งเหมือนแบบภาคมวยอะ
ภาคมวย
อีกแป๊บหนึ่งแม่งจะมีต่อยกันแล้วอะเอ้ยแต่ว่าฉันสังเกตนะ
<laughs> ยังไงฮะ
พอดีอาทิตย์ที่แล้วฉันได้ดูรายการย้อนหลังใช่ไหม
อ่า
ดูเทปวันสงกรานต์
ใช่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 
ฉันรู้สึกตัวว่าเฮ้ยทำไมฉันพูดจาหยาบคายแบบนี้
หยาบคาย
อะไรมาคงมาคุยอะไรในรายการมันหยาบมันหยาบแบบ
<laughs>
หยาบทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้แต่เชื่อไหมว่ามีแต่คนชอบ
อ๋อคือ ฮะ
<laughs> มีแต่คนชอบตอนแรกฉันก็อุตส่าห์คิดว่าเฮ้ยกูกำลังทำอะไรกับสังคมกูกำลังทำอะไรกับสังคม
ก็ทำดีก็
ก็ทำแบบที่แม่งมันเป็นกันอยู่นี่แหละ
ก็เปิดเผยความจริงให้สังคมได้รับรู้ว่ากันเถอะนะนะฮะ
คิดถึงจังสงกรานต์ไปไหนกันมาบ้างครับก็ฉันไปขายของอยู่ที่สีลมทำไมไม่ตามไปล่ะฉันบอกให้ตามไปทำไมไม่ไป
เออเพราะได้ เออเจ๊ขายอยู่ตรงไหนนะ
หน้าสไลด์ทาโก้อย่าไปโปรโมทให้แม่งมากเลยแม่งไม่ได้ให้ตังค์
สไลด์ทาโก้เออ <laughs> เป็นอย่างนั้น
เจ้าที่กันแล้วจบการ
แหมอ่ะแล้วเจ๊
เจ้าที่แล้วจบการ
อ๋ออ๋อแล้วเจ๊ไปขายอะไรมานะคราวก่อนอะ
วันแรกขายข้าวกะเพรา
ข้าวกะเพรา
ไข่เจียว
อ่าอ่าอ่า
วันที่สองขายข้าวผัดกะเพรา
โอ้โหเปลี่ยนเมนูด้วยนะ
วันที่สามขายไส้กรอก
ขายอะไรครับไส้กรอกไส้กรอกเดี๋ยว
ขายสโมกี้ใบด้วยนะจ๊ะ
<laughs> ไส้กรอกจริงหรือไส้กรอกอะไรเจ๊อะไร
ไส้กรอกจริงๆขาย11 โลขายดีมาก
11 โลเลยเหรอ
เอ้ยคนกินส่วนใหญ่เขาติดฉัน
ฮะ
จริงๆ
ติดไส้กรอกเจ๊
บางคนอ่ะเขามากินอ่ะเขาเริ่มมาซื้อร้านฉันเพราะว่าร้านฉันจะมีน้ำมี ไอ้ไม่ติงหลายสิ่งนะ
อ่า
เขาบอกว่า เฮ้ยซื้อด้วยความที่ฉันเป็นคนดี
อืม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 
เฮ้ย และ
คนดี
จากการที่เป็นคนดีแม่งซื้อค่าน้ำกู10 บาทใช่ปะ
อ่ะ
นั่นลากยาวนั่งรอเพื่อนข้างร้านกูล่างหน้านี่นั่นแม่งหมดร้านกูเป็นร้อยอ่ะ
ยังไง หมดอ๋อเหรอ
เฮ้ยจริงๆจริงๆ
โห
ผัดข้าวแล้วอร่อยไง และอีกอย่าง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ข้าวมันขายดีเพราะอะไรฉันขาย 15 บาท
ขออะไร โอ้ขายถูกมากนะ
ฉันขายเฮ้ยแต่ว่าบางคนเขาแบบใจดีเขาแบบเฮ้ยแม่ค้าขอจ่าย20ละกัน
อ่า โอ้โหมีทิปมีทิปว่ะมีทิปด้วยว่ะ
อันนี้เปลื้มมีเติมมีติ๊บ ใช่แต่ถามว่ากำไรไหมเหอะ
อ่าอ่าอ่า ไม่ฮะ
ไม่มีกำไรเลย
เอาไปทำอะไรเจ๊เอาไปเลี้ยงผู้ชายหมดหรือเปล่า
เอาจริงๆนะกูขายของเปิดมาเพื่อนกูก็แบบเขาห้ามขายเหล้าแต่เขาไม่ได้บอกว่าห้ามกินเหล้า
<laughs> โอเค
เฮ้ยแต่สงกรานต์ผ่านชีวิตหนักหน่วงมาเยอะมากเลย
ยังไงเจ๊
วันแรกก็ข้าวก็หุงไม่สุกแล้วอะ
ข้าวก็หุงไม่สุก
ฉันไม่ได้เป็นคนหุงเองนะจ๊ะ
อ๋อคือเจ๊ขายข้าวไม่สุก <laughs> โอเค
มา วันแรก ไม่ก็เพื่อนมีน้ำใจ
<laughs> แม่ อืมอืมอืม
พอกูหลับตอนตี 3เตรียมเครื่องเตรียมอะไรทุกอย่างกำลังจะหลับ
อ่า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 
ไปหุงข้าวให้จ้า
<laughs>
แล้วแม่หุงกี่หม้อหุง5 หม้อ
ห้าหม้อโอ้โห
แม่งเอ้ยกะแบบว่า ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ
คือไงคือมึงจะหุงไม่เปิดโรงเจ๊ไงครับ
เฮ้ยแต่ขายดิบขายดีจริงๆแล้วแกรู้ป่าวว่าคำพูดวันสงกรานต์ที่เวลาคนเข้ามาจีบอะ
<laughs> อ่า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  อืม
หรือเวลาคนจะเข้ามาหาฉันอะ
เออ
คำพูดที่ยอดนิยมที่เขาพูดกับฉันที่เขาถามฉันคือ
อืม
คำว่า บ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่แถวไหนทำไมแล้วมันจะไปรู้บ้านเจ๊ทำไมวะฮะ
ตอนแรกกูก็กำลังคิดอะไรวะในการที่กูขายข้าวกะเพราแค่15 บาทนี่มันต้องรับคุ้มประกันถึงชีวิตมึงเหรอแบบเฮ้ยถ้ามึงเป็นอะไรขึ้นมานี่คือกูต้องมึงจะไปถึงบ้านกูกับกะเพรา15 บาทที่มึงตายหามาที่แบบมึงฆ่ากูถึงบ้าน
บ้าเจ๊คิดมากไปเปล่าเจ๊เขาอาจจะแบบเอาของขวัญไปให้เจ๊หน้าบ้านก็ได้ไง
ใช่ ไม่ถ้ามอง ในอีกแง่หนึ่งก็คือ
อ่าอ่าอ่า
เอาจริงๆนะ
ยังไงยังไงยังไง
เวลาเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าฉันอยากจะคบใครฉันก็คงอยากรู้ว่าบ้านเขาอยู่แถวไหน
อ่าทำไมถึงอยากรู้อ่ะ
หาที่ล่อใกล้ๆ <laughs> จะล่อกันทีแม่ง สมมุติแบบว่าอีกคนหนึ่งอยู่สีลมขายของสีลมมีคนหนึ่งอยู่บางนาโอ้โหแม่งจะล่อกันทีต้องถอกไปถึงแบบว่าบางนา
อ่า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 
เข้าใจใช่ปะ
เออเจ๊โอ้โห
แบบ ไอ้จะล่อทีนี่ไปถึงบางนาโอ้โหกูไม่ได้มีใจรักอะไรขนาดนั้นไหม
อ่าอ่าคือเดินทางยากโอ้โห
เดินทางไกลแบบ
แหม
ไปถึงอารมณ์ก็จบแล้วอ่ะ
นี่มันรักแท้ภายระยะทางชัดๆนะท่านผู้ชม
ไม่ไปถึงก็หมดอารมณ์ละ
โอเค
แบบไม่
อ๋ออ๋อแล้ววันที่สองเจ๊ขายอะไรนะ
ข้าวผัดกะเพรา
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็มันอย่างนี้เว้ย
เหมือนเดิมป่ะเหมือนเดิมป่ะ
มันไม่เหมือนเพราะเอาข้าวจากวันแรกที่มันดิบไง <laughs> แม่งยังไม่สุก
<laughs> แล้วมันต่างอะไรกับวันแรกล่ะเจ๊แหม
อะไรอ่ะเจ๊เบลแซ่บทุกวันเลยนะครับ
เออ
อุ้ยตายแล้วนะครับแสดงว่าเป็นผู้ชาย
ก็โทรมาเลยดีกว่าใช่ไหมเบรกสองเลยท่านผู้ชมนะฮะ
ใช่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 เฮ้ยช่วงนี้เปรี้ยว
เออ เปี่ยว
ทุกครั้งเวลาจัดรายการจริงนะฉันกลับบ้านฉันนั่งร้องไห้นะแก
ทำอะไรอะเจ๊
มันเศร้านะเว้ย
ร้องไห้มาในรายการมาผัวตาย
เหี้ย ไม่บางคนเขาถามว่าทำไมจัดรายการนี้กูบอกได้เลยนะคะจัดรายการเนื้อคู่นี่ตอบสนองความใคร่ตัวเองล้วนๆไม่มีอย่างอื่นเลยไม่มีการนำเสนอขายลูกค้าอื่นตอบความใคร่ตัวเองล้วนๆตอบโจทย์ตัวเอง
ถูก อ่าใช่ใช่ถูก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 
กูไม่มีไง จัดจนกว่ากูจะมี
อ่ะแล้วถ้ามีแล้วไงปิดรายการเลยหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่ดิแหม่อะไรนะ
<laughs> ได้ผัวให้ผัวเลี้ยงดิได้ผัวแล้วให้ผัวเลี้ยง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วฉันเป็นอะไรกับแว่นนักหนาวะคือรู้สึกว่าแค่อยากใส่แว่นอะ
ก็ เออ
มันใส่ตรงนี้ไม่ได้มันใส่อย่างนี้ไม่ได้ใช่ป่ะ
เออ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 
แม่งจะคาดหัวก็ไม่ได้เพราะว่าวันนี้พี่เจษแบบถักเปียให้สวยอะ
อ่าอ่าอ่า
แม่งกูคาดคอไว้อยู่ข้างหลังเนี่ย
คาดคอ
ขอให้กูได้ใส่อะ
เจ๊ไม่คาดไปข้างหน้าเหรอเจ๊
ดูดิ ขอให้กูได้ใส่นิดนึงอะ
จะได้ดูเหมือนมีอะไรอยู่คาดอยู่เป็นปลอกคอ <laughs> ล้อเล่นนะเจ๊นะ
แม่งเป็นพ็อปที่ไม่ใกล้เคียงอะ
อ่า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 
ลบ
โอ้ย
เอาออก
อ่า
แต่สงกรานต์เกือบตายฉันเกือบจะไม่ได้มานั่งนี้แล้วนะ
เกือบตายเลยเหรอเจ๊ทำไมอ่ะ
บอกก่อนเพื่อนฉันคนหนึ่งเป็นตุ๊ดที่แบบร่างใหญ่อะ
อืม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  อ่า
อย่าบอกร่างใหญ่ดีกว่าว่าตากล้องกูร่างใหญ่ <laughs> เดี๋ยวหันมาถีบกู <laughs>
<laughs> แต่กล้องบอกกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงเอากูละ
ชื่อจริง <laughs> ชื่อจริงชื่อไอ้ใครบอกไม่ทำอะไร วันนี้ปอนก่อนจะมาเปิดรายการจ้าชี้นั่งแล้ว
<laughs> เอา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  เออเออเออ
ฮีนั่งแล้วฮีนั่งถามเดี๋ยวนี่พิธีกรใหม่ใช่ไหม
อืมอืม อ่ะ
กลับบ้านไปเลยอุ้ยตายแล้วไปกูกลับบ้านกูแต่งหน้าทำผมเต็มร้อยกูกลับบ้านจ้า
<laughs> เฮ้ย
ถามว่ากูโอเคไหมโอ้กลับได้นะ
โอเค โอเคไปหาข้าวกินดีกว่านะ
นี่แล้วพอเสร็จกลับมาที่เรื่องตุดวินัย
อ่าอ่าอ่า อ่าตุนวินัยฮะ
ตุดวินัย
อันนี้คือชื่อเลยหรือเปล่าตุนวินัยเนี่ย
ชื่อจริงชื่อวินัย
อ๋อเหรอโอเคอ่าต่อ
แต่ว่าเราจะเรียกกันว่าวีวี
วีวี
บีวี
น่ารักไปป่ะน่ารักไปป่ะ
ไอ้จริงจริงแล้วเสร็จไปจากสีลมเสร็จจากสีลมแล้วจะไปอตกต่อคือมันจะไปอตกต่อแต่ว่า
อ่า อ่า
คือเดี๋ยวฉันก็ต้องไปกินก๋วยจับต่อพอเพื่อนจะเลี้ยงก๋วยจับบ้านก็ขายก๋วยจับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก๋วยจับในเอ็กซ์อุ้ยแซ่บมากอร่อยอร่อยอร่อยเคยกินปะยงเยาวราช
เยาวราช
เออ
อันนั้นเพื่อนเจ๊เหรอ
เพื่อนฉันเพื่อนฉัน
โอ้โหกินบ่อยมากจริง
จริงเหรอ
ข้างๆโรงหนังใช่ไหม
แกจ่ายตังค์ใช่ไหม
จ่ายตังค์สิเจ๊
นั่นอะถูกต้อง <laughs> กูไม่จ่าย
<laughs>
<laughs> กินฟรีจ้า
เดี๋ยวคราวหน้าบอกว่าถ้าเกิดสมมติไปเฮ้ยผมเจ๊อ่ะป้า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 ผมเพื่อนเจ๊เบลนะครับอะไรเงี้ยเขาจะให้ผมกินฟรีป่ะ
อ๋อ สรุปเพื่อนกูไม่อยู่
อ่ะชิบหายครับ
เพื่อนกูก็ทำงานสิโอ๊ย
โอเคอะ
แล้วพอเสร็จระหว่างขับขับขับวันที่สอง
อ่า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 
นั่งรถกระบะกันไปอยู่สองคน
อืม
ออกจากตรงสามย่านใช่ป่ะเพื่อนฉันจอดรถที่สามย่าน
อืมอืม อ่า
พอเสร็จขับรถไปสักพักนึงผ่านตรงหัวลำโพงอ่ะ
อืม
เออแล้วพอดีมันจะมีเด็กผู้ชายวัยรุ่นแก๊งหนึ่งเว้ยนั่งสำล้อ
อ่าสามล้อ
ห้อยท้ายกันเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
เออแล้วแบบเหมือนประมาณว่าเพื่อนฉันก็เลยเปิดกระจกจ้ะเปิดกระจกเสร็จคราวนี้ใช่ไหมแบบ ต้องการแบบดีดีนิดนึงแบบฮัลโหลฮัลโหลผู้ชายฮัลโหลเอาก็ว่าให้เห็นแล้วแบบ
ดิดนิดอ่ะ <laughs>
อยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออพอเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งเว้ยฉันก็เห็นแล้วว่ารถมันเริ่มเบี่ยงข้างฉันก็เลยแบบวิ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 
วิอ่ะ
จนแบบอีตุ๊ดอีตุ๊ดแม่งยังไม่หันมาแล้วผู้ชายก็แบบเฮ้ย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 แบบชี้แบบแบบแล้วกรีดกรีดกรีดแบบเฮ้ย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 อยู่อย่างเงี้ยจนกูต้องแบบเว้เว้เว้จนแบบตุ๊ดอีตุ๊ดอีตุ๊ดมันก็ไม่หันจนแบบวินัยจะชน
<laughs> อ่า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  จ่าชน
พอเรียกชื่อจริงว่านามสกุลพอเรียกชื่อจริงว่าวินัย
อืม
แม่งหันมามองอีกนิดเดียวอ่ะแบบคือแม่งหักชนเสาไฟฟ้า แล้วพอแม่งหักมาคือแม่งเลี้ยวมาอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ผู้ชายแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยมันนึกว่าผู้ชายสนใจ
โอ้ อ่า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  อ่า
เออนึกแบบเฮ้ยวันนี้เรตติ้งกูมาผู้ชายเล่นด้วยเปิดกระจกนะเออแล้วผู้ชายเล่นด้วยวิดวิววิดวิวอย่างงี้
อ่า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 
ที่ไหนได้แย่หันมาอีกทีแบบไอ้เหี้ยเมื่อกี้แล้วแม่งแบบหักกลับอ่ะ
อ่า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 
คือจริงๆมันจะชนเสาไฟฟ้าแล้ว
อือหือ
จนแบบต้องทุบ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 แล้วแบบวินัย
เออ
วีก็ไม่หันอีตุ๊ดก็ไม่หัน
เออ
วินัยคำเดียว แม่งแบบฮะฮะอะไรเหรอเออ
<laughs> เออ
จริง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 เกือบไม่รอด
โอ้โหก็ยังดีเจ๊ยังรอดมาได้เนาะพระดีเจ๊แขวนพระอะไรปะเนี่ย
ไม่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 มีเลยอ่ะเอออะไรอ่ะอยากหาคู่ครับโสดมากจริงใจสุดๆจริงใจสุดๆจะรู้ได้ไงว่าจริงใจ
อ๋อ อะไรครับ ทิ้ง ทิ้งเบอร์มาเลยครับทิ้งเบอร์มาเลยครับ เออมีอะไร
คิดไปเองหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่า
มีอะไรการันตีหรือเปล่าใช่ไหม
เออคิดไปเองหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขากลัวกันเยอะนะแบบเอ้ยจริงใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอย่างที่บอกกูไม่ต้อง
ว่า เหรอ
ดูแค่ว่าเข้ากันได้
เข้ากันได้
เข้ากันได้พอ
เข้ากันได้นะครับ
เข้ากันได้
แล้วอันไหนเข้ากับเจ๊ไม่ได้บ้างล่ะครับไม่ใช่อันไหนใครเข้ากับเจ๊ไม่ได้บ้างล่ะครับ
<laughs> บ้ามันเข้ากันได้ก็ต้องเข้ากันได้ดี
เข้ากันได้ดีด้วย
อะอย่างที่บอก
คือยังไงต้องพอดีพอดีอย่างนี้
ถ้าเข้ากันแล้วมันไม่ต้องพอดีพอดีก็ได้
อ่า
เออแต่ถ้าแบบเล็กไปมันไม่ได้ไง
อ๋อ
แกเชื่อป่ะเป็นรายการที่ฉันไม่กล้าบอกพ่อให้ดูเลยหรือว่ากลัวแบบกลับบ้านไปมึงอะไรมึงจัดรายการอะไรของมึงเนี่ยแบบโอ๊ยไม่กล้าไม่กล้าเพราะอยู่บ้านฉันเป็นคนเรียบร้อยไง
<laughs> เรียบร้อย
ฉันเป็นคนเรียบร้อย
อะไรเรียบร้อยเจ๊
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ๊ยฉันออกมาวันนี้ฉันยังแบบเออปิดกระโปรงเลย
<laughs> อ๋อ อ๋อ
สงกรานต์ที่ผ่านมาก็ขอหน่อยขอเจ็บตัวหน่อยอะไรหน่อย
อื
ไม่ลูกหนึ่ง
ม ไม่ลูกหนึ่ง
หาชายแท้จริงใจมีไหมคะมี
อ่า มีเยอะนะผมไงเป็นต้นนี้
ไม่ตอนช่วงสงกรานต์ฉันไปเจอมาละ
เจอใครครับ
ยังไม่เป็นไม้ด้วยมีลูกมีเมีย
อ่า
ยังมายุ่งกับกูอีก
จริงเหรอ
จริง
เจ๊นี่สรุปเจ๊แบบเจ๊เป็น target ของใครกันแน่วะเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วแบบตั้งแต่แม่งยันเด็กยันแบบ
อ๋อเหรอ ไม่เดี๋ยว ไม่เขายังไม่บอกว่ามีลูก
โอ้โห อ๋อยังไม่อ๋อเหรอ
ยังไม่บอกแต่ฉันเห็นลูกในไทม์ไลน์อยู่แล้วเดี๋ยวจะถาม
ถาม
ยังไม่รู้เลยว่าเปิดรายการดูอยู่หรือเปล่า <laughs> เอานั่นไงเฮ้ยมันมีสายเข้ามาด้วยอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะ
อ่าได้
ปึ๊บ อ้าวตุ๊ดวินัยจ้า
<laughs>
ฉันขอรับได้ไหม
ได้จัดไปเจ๊อ่ะ
ฮัลโหลวินมึงดูรายการอยู่เหรอ
<laughs>
ฮะ <laughs> โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันตอนกูพักเบรกเพราะว่ากูเผามึงเรียบร้อยแล้วล่ะ
โอเค
โอเคนะคะ
ได้เจ๊นะฮะ
โอเคแค่นี้โอ้ยมีความสุขจ้า
มีความสุข
นางมีความสุข
มีเรื่องอื่นเผาอีกไหม
<laughs> เพียบ
<laughs>
อย่าไปเที่ยวกับนางนะ
ทำไมอะฮะ
เวลาเต้นต้องเต้นต้องเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรตติ้งสู้นางไม่ได้นะขอบอกเลยนะ
คือไม่มีใครเทียบฉันได้เลยอย่างนั้น
กูเทียบไม่ได้อ่ะ
จริงเหรอขนาดเจ๊ยังเทียบไม่ได้อีกเหรอ
เมา เสร็จแม่งดึงดาวดึงดาวแม่งแอนตัวดึงดาวดึงดาวอย่างเงี้ยโอ้ยใครจะสู้ได้
ดึงดาว <laughs> โอ้
นางพลิ้วนะสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
พลิ้วเลยเหรอ โอ้พอเข้าใจได้อยู่เนาะ
เออ จริงจริงจริงเฮ้ย
เออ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 
แล้วนี่ สงกรานต์แกไปทำอะไรมาเพิ่มกับตัวเองปะ
ไหว้พระอย่างเดียวเลยครับผมไหว้พระกินข้าวอย่างเดียวครับกับครอบครัวอะไรอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ครอบครัวผมนะครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ผมนะไม่ใช่ครอบครัวที่ผมสร้างนะ
อ๋อ
อ่า
นึกว่าจะบอกว่าครอบครัวเมีย
เดี๋ยวจะเข้า เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะฮะ
ระวังนะเมียดูอยู่เดี๋ยวแม่น้อยใจเมียน้อยใจ
อ่ะผมยังไม่มีเมียได้ไหมล่ะแหมนะ
สาธุขอให้เมียแม่งมาได้ยินนะมีเมียขอให้เมียได้ยินสาธุเพียง
บ้า <laughs> แม่เป็นอย่างนั้นไปไม่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรจริงๆก็ไปแค่แบบเข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ฟังธรรมอะไรอย่างนี้ไงตามเรื่องตามราวของ
ดัดจริต
ฮะ
มึงทำรายการอย่างนี้มึงเข้าวัดสวดมนต์ฟังธรรมมึงดัดจริตละ
ก็นิดนึงแหมจริงๆผมเป็นคนธรรมะธรรมโมมากนะเจ๊
อ๋อตะกี้พอดีมีรายการตะกี้ใช่ป่ะที่มีคน SMS มา
ยังไงยังไง อ่า
อยากเห็นเจเต้นอ่ะเต้นให้ดูหน่อย
อยากเห็นเจ๊เต้น เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ขอโทษนะคือดูจากอาทิตย์ที่แล้วแล้วคิดว่าฉันเป็นลิงปะกิตหรือไง ฮะแกคิดว่าฉันสองคนเป็นลิงปะกิตเหรอบอกให้เต้นก็เต้นแบบเฮ้
<laughs> เออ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 
เหี้ยแล้ว ก็เหี้ยแล้ว
เดี๋ยวไม่ใครอยากเต้นเดี๋ยวเราไปเจอที่เนื้อคู่ปาร์ตี้เราดีกว่าเออ
ไอ วันนี้พอดีว่าคิดกับน็อตเราจะมีเนื้อคู่ปาร์ตี้
ใช่ ใช่ถูกต้อง
หลังจากที่พูดเล่นใช่ป่ะทีเล่นทีจริงกันมาหลายรอบ
ใช่
แล้วก็เริ่มมาคิดจริงจังเฮ้ยอยากทำจริงๆ
มันต้องจัดแล้วเจ๊นะเพราะว่า
อยากทำจริงๆแล้วเราก็ลองคิดธีม
ธีมอ่ะ
ใช่ป่ะว่าอยากจะใช้ว่าธีมงานอะไรก็แบบคิดไปคิดมาว่าเป็นแบบนี้ดีกว่า
อะไรดี
ถ้าเกิดว่าเป็นนัวปาร์ตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวชะนีก็จะแบบชะนีแอปอะมันก็จะแบบเอ็นัวปาร์ตี้แม่งถ้ามาแบบเดี๋ยวดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ได้จริงๆมันแบบเสียภาพลักษณ์
ฉันเลยเปลี่ยนให้ใหม่
เป็นยังไงครับ
เนื้อคู่คลอปาร์ตี้
โคล
คลอปาร์ตี้
สะกดยังไงครับโคลเนี่ยแบบ
คลอเคลียร์ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก เออ
คอเคลียร์เลย
แต่ว่าพอดีว่ามันจะลงกับอีกตัวหนึ่งอะที่เราคิดกันก็คือเป็นคลอมันจะเหมือนแบบ CROLL ใช่ปะมันก็จะเป็นซีโร
อ่า ซีโรซีโรอันนี้คือหาอะไรหาคนมาซีโรราบเราหรือเปล่า
เออ ค่ะย่าใช่
เหรอ
หาคนมาซีโรลา
อ๋อคือแบบว่าเราไปในงานนี้แล้วมันจะมีคนมาซีโรราบต่อหน้าเรากี่คนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ดาราศิลปินเนี่ยไม่มี
มีอะไร
เฮ้ยแต่ว่าไม่ฉันคิดว่าฉันอยากได้กลุ่ม Laser Face มา
เลเซอร์เฟส
เอ้ย
เฮ้ยเป็นดีเจที่ดังมากนะเลเซอร์เฟสเนี่ย
ดีด ดีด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 กันเลยอ่ะ
เออโหมันแน่นอน
เออดัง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 ใช่ใช่ใช่ก็คือ แต่บอกไว้ก่อนนะ
ใช่
อะไรอ่ะ
อะไรครับ
รักน้องต่ายมาก
เอาแล้วไงมีคน
จากเด็กสายแก้น้องต่ายเนี่ยคือใครวะกูอยากรู้ตั้งแต่ในเพจละ
เออใช่ถูกต้อง
ครั้งที่แล้วก็น้องต่ายโพสต์รูปรักน้องต่ายคิดถึงน้องต่ายน้องต่ายคือใคร
อ่า
น้องต่าย อยากรู้อ่ะ
คือถ้าน้องต่ายดูอยู่เนี่ยช่วยโทรเข้ามาหน่อยเหอะใช่ไหม
ไม่โพสต์รูปลงไปในแฟนเพจกูจะเอาโชว์เลยว่าเนี่ย น้องต่ายที่เขาข้างใครกันเนี่ย
อ่า
วัดหน้ากับกูเลยอะ
มันหน้ากับเจด้วยมันหน้ามากเฮ้ยทำไมวันนี้เจมันหน้าจัง
ตอนนี้หน้ากูก็ไม่ได้ดี
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ใช่หน้าบานมากเลยอ่ะ
หน้าบานเอ้ย
เออ
โดนใครตบมาแล้วเจ๊
เปล่าไงนอนอืด
ตบจูบ
นอนอืดนอนอืด
<laughs> อ๋ออ๋อ
นอนอืดนอนไม่ได้นอนบ้านตัวเองด้วย
อ๋อเหรอนอนบ้านใครมาล่ะเจ๊
เออ หาบ้านผู้ชายนอน เป็นคนขี้เหงา
<laughs> แหมโอเคอะ
มันเรื่องธรรมดาของคนโสดอ่ะ
ถูกต้องนะ
คนโสดแบบทำอะไรก็ได้มันแบบดีๆอ่ะ
โอ้ ทำไมไม่มีใครมานอนบ้านผมบ้างล่ะเจ๊
<laughs> ยา
มีแต่แมวมีแต่แมวมานอนอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างนี้ไง
เฮ้ยแต่แมวฉันก็17ตัวนะ
17ตัว
เออ
เจ๊เลี้ยงแมวแทนผัวเลยเจ๊
ก็มันไม่มีผัวให้ทำไงวะ
แหม่ เลี้ยงมาสัก 17ตัวถึงว่าหุงข้าวซะอันนี้หุงข้าวมาเผื่อแมวด้วยไป17
เออ
5หม้อเมื่อกี้เจ๊
เออ ว่าแมวฉันไม่กินข้าวดิบไม่กินไม่กินไม่กิน
จริงเหรอแล้วกินอะไรอ่ะ
เออกินอะไรหรอแมวฉันเลือกกินนะเฮ้ยแต่จริงๆจริงๆมันมีแมวบางตัวเป็นเกย์นะแก
กินผู้ชายเหมือนเจ๊ เหรอ ฮะ
แมวบางตัวเป็นเกย์
แล้วเจ๊ไปรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเกย์วะ
โถฉันรู้ฉันรู้เวลาผู้ชายมาแม่งคอเคลียร์คอเคลียร์เวลาผู้หญิงมันไม่เอาเลยนะ
เอ้า
ถ้าคนเลี้ยงแมวจะรู้มันจะมีแมวเป็นเกย์อยู่จริงๆ
จริงปะเนี่ย
จริงๆจริงๆอันนี้คือเรื่องจริง
โอ้โหยากละชีวิตเริ่มอยู่ยากละ
เออ แต่ว่าเนี่ย วันนี้ยังไม่มีนี่เลยอะคำพูดยอดฮิตอะ
เออคำพูดยอดฮิต
เออฉันอยากรู้คำพูดยอดฮิตของชาวบ้านเพราะว่ามันมีในเพจมันมีแล้วล่ะ
เออแล้วเจ๊นอกจากที่ไปเจอมาบ้านอยู่ไหนครับอะไรเงี้ยมีอย่างอื่นอีกไหม ที่แบบเด็ดๆเลยที่แบบเด็ดๆเลยเจอมาแบบมาจีบปุ๊บต้องเจออะเอาง่าย
มีแต่แบบเข้ามาอยู่นั่นน่ะทีๆอะ
ๆครับฮะอะไรที
เดี๋ยวก็มาแล้วมาอีกแล้วก็
อ๋อ
มาอยู่นิ่งๆอะ
อ่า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 
เข้าใจปะ มายืนนิ่งๆอะมายืนทำอะไรวะ
อ่านึกออก
กูก็ถามแบบมายืนทำเหี้ยอะไรเนี่ยจนกูต้องแบบคล้องคอกลับไปเนี่ยนี่
เออ อ่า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 
หาสาวโสดจริงใจ
อ่า
คุยกันครับผมโสดเฮ้ยทำไมวันนี้มันคนมันไม่กล้าพิมพ์เบอร์วะ
นั่นน่ะสิ
เอออยากได้อะไรพิมพ์เบอร์กันมานะ
เฮ้ยหรือเราเบรกเลยดีไหมเรา phone in รอบหน้าเลยดีกว่าไหมเบรกหน้าเลย
ไม่เอา
เหรอ
งอน
เอ้างอนอะไรวะ
ตากล้องยังไม่บอกให้กูเบรกกูก็ไม่เบรก
อ้าว
เออ
รู้สึกวันนี้มีอะไรกับตากล้องเยอะนะเนี่ยเจนะ
อ่ะ
อะไรครับ
พอพูดบอกให้เบรกเลย งั้นก็ส่ง SMS เข้ามาแทนแล้วกันเนี่ย4247276แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาเริ่ม phone in กันละ
ได้
9960502 2โอ้ยวันนี้กูเบอร์ว่ะเฮ้ย
ใช่กับ มาเดี๋ยวผมพูดนะ 029050222 นะครับหรือ 02905088 ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
บาย